แม่ กอนี่แม่จ้าพี่น้อง งามๆ อ่อๆ เลยค่ะ เบิ่งนี่ ก็สิโซนเอาเป็นกอเลยจ้ะนี่ อึ๊บ นั่นน่ะ คือแน่นแท้ อึ๊บ อ้าย ป๊าด แน่นๆ จ้ะ เพราะว่าเป็นกอใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องนี่ เป็นกอเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ กอนี่มีจักดอกนี่ ป๊าด กอนี่มีจักดอกพี่น้อง เบิ่งกันนะ ข่อยนับเบิ่งกันนะ นี่เห็ดผึ้งขาลายกอนี่แม่ อันห้าดอก สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะ มาปีนเขาอีกแล้วจ้า มาปีนเขามาป่าอันนี้อีกค่ะพี่น้องนี่ ป่าต้นหูลิงนี่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งป่าอันนี้ อุ้ย นั่น หึมหำหึมหำมาอีกแล้ว ฝนก็ได้ โอ้ย เนาะพี่น้อง เป็นป่าเห็ดอันเผิ้งอันขาลายจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย กว่าสิคิดออก ไปจ้าพี่น้อง โอ้ย <laughs> มือข่อยก็ได้ ไป พี่น้อง ไปปีนเขา หาเห็ดเผิ้งขาลายจ้า บ่ฮู้สิหมานบ่เด้อ ฝนก็เริ่มมาแล้ว หึมหำหึมหำมาแล้วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ป่วยตั้งแต่อัน นี่ก็พ้อดอกแรกแหกหมานเห็นบ่ นั่น นั่นจ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานแล้วจ้า เห็นบ่ เออ คันป่าอันนี้มันสิมีเห็ดเผิ้งขาลายจ้า เออ ไปจ้าพี่น้อง ไปปีนเขาขึ้นไปทางพุ้นจ้า สิมีทางขึ้นอยู่จ้าพี่น้อง ไป ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่พ้อดอกแรกแหกหมานซะก่อน พุ้นเห็นบ่ค่ะ ไปนำทางนี่ล่ะจ้ะ จ้าพี่น้อง เห็นแล้ว เห็ดเผิ้งขาลายจ้า เห็นบ่ อุ้ย นี่ไง นั่นน่ะ บาดที่นี่เอาอันมีดมาเด้อค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ เอามีดมา ตัดเอาแต่อันนี้มันจ้ะ จ้ะพี่น้อง งามบ่ เอ้ย กลับมาหม่องเก่ากะหมานอีกคือเก่านั่นล่ะ เพราะมันบ่อึดจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย ว่าสิบ่ได้ค้านเก็บเอาซะบ่หั่น นี่จ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆ เนาะ สองดอกงามๆ เลยจ้ะ อุ้ย ดอกนี่แม่จ้ะพี่น้องเบิ่งแม่ แม่มัน เพิ่นไปบ้านแล้วเหรอบอกค่ะ อุ้ย คือเป็นสีตึงๆ จ้ะพี่น้อง มี ป๊าด พี่น้องเบิ่งเนี่ย สมพ่อข่อยว่าสีตึงๆ มันได้อยู่จ้ะ มันแข็งเป๊กเลยจ้ะพี่น้อง อ่ะ ใส่กะต่าไปก่อนค่ะ คันมันนิ่มจั่งบ่เอาจ้ะพี่น้อง คันมันแข็งก็เอาค่ะ บางดอกข้อยก็ลืมตัดเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง เกือบมันเหยียบ เกือบมันเหยียบ นี่ ได้บ่น้อดอกนี่ ตัดเบิ่งกันนะ เอาไว้นี่ล่ะค่ะ ดอกนี่ บ่เอาเนาะ อ่ะ ไว้ซะ เอาแต่ดอกตึงๆ จ้าพี่น้อง โอ้ย ป่าเก่า เก็บบ่ทันหมดนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็มาต่อ อุ้ย ดอกนี่มางามแท้จ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้า โอ้ย ดอกนี่งามคักงามดีจ้ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่นแฮ่งยาว หญ้ายาวเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะ จ้ะพี่น้องนี่ขาแน่นแน่น อุ้ย มางามคักแท้จ้าพี่น้อง อุ้ย ดอกนี่ข่อยสิเอาไปบ่เนาะ โอ้ย บ่เอาดอกจ้าพี่น้อง อะ ตัดสินใจแข็งอยู่แต่ว่าหังบ่เอาจ้ะ อะ ไว้นี่ละ ตัดสินใจบ่เอาแล้วดอก ไปจ้า ไปต่อค่ะ โอ้ย มาช้า แต่ว่าก็ซุมใหม่ก็ออกใหม่เรื่อยๆ แม่ค่ะพี่น้อง แม่ เห็ดอีหยังมาหลายแท้ เบิ่งแม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแม่ อ้าย เห็ดอีหยังบุค่ะ คือจั่งเห็ดตาโลนี่พี่น้องจ๋า เห็ดแปลกๆ เยอะๆ ค่ะพี่น้อง แบบบ่เคยเห็นนี่เยอะเลยค่ะ ไปผ่านค่ะ เห็ดแปลกๆ ก็ผ่าน นี่หม่องนี้แม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ พุ้นน่ะจ้า เฒ่าแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องจ๋า โอ้ย เฒ่า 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 นี่เอาแต่ดอกนี่จ้า นี่ นี่จ้า เอาแต่งามๆเลยจ้ะ ไป ไปต่อค่ะ ซุมเฒ่าๆกะถิ่มเพิ่นไว้ซะ พุ้น เฒ่าหลายอยู่พุ้น พุ้น ไป หมู่นี่เห็ดอันนี้หลายหลายค่ะพี่น้องนี่ เห็ดปีกเหยี่ยวนี่ข่อยหังบ่เอา มันกะเห็ดหอมล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดปีกเหยี่ยวน่ะ เอาไป มันคล้ายๆเห็ดหอมบ้านเฮาไหมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมดี อุ้ย ดอกนี้แม่จ้ะพี่น้อง งามบ่ โอ้ย ป่านี่แม่ มีแต่งามๆจ้ะ ออกมาใหม่เรื่อยๆก็เยอะแยะ เฒ่าแล้วก็เยอะแยะจ้ะ เบิ่งดอกนี่แน่ล่ะ พุ้นน่ะ เฒ่าคัก เบิ่ง เบิ่งเห็ดปีกเหยี่ยวนี่ค่ะพี่น้อง พุ้น แม่ ป่านี่เห็ดปีกเหยี่ยวคักแท้ เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง พุ้น แม่มึง เห็ดปีกเหยี่ยวนะคะ นี่พี่น้องจ๋า นี่ เห็นไหมคะ นี่กำลังงามเลยค่ะ ดู นู่นน่ะ นู่นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แต่ข่อยขอผ่านจ้ะ ผ่าน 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 เพราะว่ามันสิบ่มีแนวใส่อีกไหมจ้ะ ข่อยสิเอาตั้งแต่เห็ด ข่อยเลือกเอาแต่เห็ดอันนี้ก็พอเนาะ ป๊าด เห็ดไข่ดอกนั่นแม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ งามงาม เบิ่งแน่ โอ้ย บ่เอาดอก ตัดสินใจบ่เอา ไป ผ่านจ้ะ จะเลือกเอาแต่เห็ดอันนี้ก็พอเนาะจ้ะ เอาแต่เห็ดอันนี่ดอก เพราะว่ามันบ่มีแนวใส่ค่ะ พี่น้อง ไป ย่างไปเรื่อยๆค่ะ จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งอัน พันธุ์อันขาลายนั่นล่ะจ้ะ สายพันธุ์ คนละสายพันธุ์ แต่ว่าก็เป็นอันสีขาวค่ะ ย่างไปเอาทางนี้ก่อน พุ้น ข้อยสิเข้าไปเอาดอกนั่น มันดอกงาม ก็ข้อยสิอยากได้อยู่ใน ข้อยก็สิเอาพุ้น มันงาม เดี๋ยวมา มันกำลังพอดีเลยพุ้น นี่จ้ะ นั่น งามอีหลี ไป อุ้ย นี่ดอกหนึ่งงามๆ เห็นปะ อุ้ย ดอกอวบขาอวบดีขนาดจ้ะพี่น้อง ขาอวบอวบ เฮ็ดจั่งใดหั่น สิเอาเมือไหวบ่ พี่น้องจ๋า ไป ไปต่อค่ะ โอ้ย พี่น้อง นี่จ้า งามบ่ อวบคักขนาดเลยจ้า ดอกนี้ได้บ่นี่ โอ้ย ไปแล้วค่ะ อ่ะ ผ่าน นี่ดอกนี้ก็งามจ้าพี่น้อง นั่น งามเลย โอ้ย ข่อยฟินที่สุดเลยมื้อนี้จ้า นี่ดอกนี้งามจ้าพี่น้อง นี่ ขาอวบๆ พุ้นน่ะ ฟินมากเลยมื้อนี้ พุ้นจ้า นี่ <laughs> เฮ้ย มื้ออื่นก็สิได้มาอีก มันเก็บบ่หมดจ้า โอ้ย หล่นกับตะกร้าข่อยแล้ว อู้ย มาเบิ่งหม่องนี้จ้าพี่น้อง ข่อยเหยียบเห็ด เบิ่งแน่จ้า นี่ เห็ดเผิ้งขาลาย นี่ หม่องนี้แหม โอ้ย หม่องนี้ข่อยบ่เอาจ้า เบิ่งแน่ มื้ออื่นจั่งเอา มื้ออื่นจั่งเอา มื้อรุ่นมาใหม่ จ้าพี่น้อง ดอกน้อยอยู่ ไปต่อค่ะ อุ้ย ไม้หลายแท้ ขึ้นใหม่บักหลายเลยจ้า มื้อนี้ นี่คือสิบ่ไหว บ่เอาดอกแกนี่ ขึ้นใหม่บักหลายเลย หุ่นตุ๊เปาะแตะแปะอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ้งขาลายแหม พุ่นไปเอาดอกพุ่นดอก นั่น เห็นบ่ งามบ่ นี่ดอกนี่แม่น ดอกนี่ขอเอาอยู่ดอกนี่ โอ้ย อวบอวบ นี่จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ งามคักงามแน่ นี่ นี่จ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ่น ดอกนั้นบ่เอาดอกพุ่น ในโพด แม่มึง ดอกนี้แม่หาหนาแฮงคักจ้า ดู ดู ดูพี่น้องจ๋า ดู ข่อยถ่ายรูปให้เบิ่งก่อน ดูค่ะพี่น้อง ดอกหนุ่มก็ยังมีอยู่ ขอเอาดอกนี้ซะดอก โอ้ย แฮงข้ามไปทางพุ่น แฮงหลายพุ่นพุ่น โอ้ย ขอบ่ไปดอกจ้ะ อ่ะ ขอกลับลงไป แฮงไปหน้าแฮงหลาย ขาข่อยก็อ่อนแล้วล่ะพี่น้อง เอาจังไดหั่น ไปตัดขาอีกเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ไป กลับคืนมื้อนี่ ข่อยบ่เอา หงายปางงางปะเงิงอยู่นี่ เฝ้าป่าซะจ้า จ้ะพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า นี่ โอ้ คู่กัน จ้ะพี่น้อง งามบ่ นี่จ้ะพี่น้องนี่ เป็นกอเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ กอนี่มีจักดอกนี่ ป๊าด กอนี่มีจักดอกพี่น้อง เบิ่งกันนะ ข่อยนับเบิ่งกันนะ นี่เห็ดเผิ้งขาลายกอนี่แหม อันห้าดอก จ้ะ กอเดียวมีห้าดอก หก เจ็ด แปด เก้าดอก นี่ดอกน้อย นั่น น้อง นี่จ้ะ พู้นน่ะ เอ้ย หลายคักหลายแน่ อุ้ย พ้ออีกกอหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งกอนี่แน่พู้นน่ะ นี่มันกอนี่แหม กอนี่ก็หลายดอกคือกันจ้ะพู้นน่ะ แม่ กอนี่แม่จ้ะพี่น้อง งามๆ อ่อๆ เลยค่ะ เบิ่งนี่ ก็สิโซนเอาเป็นกอเลยจ้ะนี่ อึ๊บ นั่นน่ะ คือแน่นแท้ อึ๊บ อ้าย ป๊าด แน่นๆ จ้ะ เพราะว่าเป็นกอใหญ่เนาะค่ะเนาะ ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายเป็นกอ กอบักใหญ่เลยค่ะ ป๊าด ที่โท เอ้า หัวขาดเราก็มี เอาออกมาทีละอันนี้ก่อนจ้ะ เพราะว่ามันแน่น มันหนาคักโพด แม่ กอนี่แม่จ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ พุ้นน่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่ กอนี่มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 ดอกแม่จ้าพี่น้อง กอเดียวนี่ เนี่ยมั้ง จ้า ไปเอากระต่าใส่ก่อน โอ้ย สองกอแม่พี่น้อง โพดแท้หั่นน่ะ นี่กอหนึ่ง สองกอ โพดแท้ ข่อยสิเอาใส่ใส่เนาะหั่นน่ะ ไปเก็บซอยข่อยเด้อพี่น้องจ้า สะออนตะกอนี่ละ กอเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ งามคักงามแน่ เอา โอ้ย อันนี้ก็สิหลุดมือข่อย กล้องก็ได้ มือก็อ่อนพอมือได้จ้าพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันหลายเก็บบ่ไหว ขอโทษขออภัย มันเก็บบ่ไหวจ้ะพี่น้อง มันหลายคักโพดแหม เพราะว่าเทิงก็บ่ ข่อยบ่ปาดตีนเด้อค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวดราม่าข่อยเด้อ ข่อยสิเอาเมือปาดอยู่แคมป์ข่อยจ้า ข่อยเก็บอย่างเดียว มีดข่อยก็เอามาอยู่ แต่ว่าข่อยบ่ปาด ข่อยขอเก็บอย่างเดียวค่ะ อย่าไปปาดอยู่แคมป์จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ล้นตะกร้าข่อยแล้ว ไป ย่างลงไปหารถสิฮอดจักเทื่อบ่มื้อนี้จ้า ไปจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ไปยังบ่ทันหมดเลยจ้า มึงเนี่ย ไปยังบ่ทันทั่วเลยจ้า แต่ว่ามันบ่ไหวแล้ว ไปจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่ดอกนี่ไหม คือหัวไม้ขีดไฟเลยจ้ะ <laughs> ดอกนั่นเฒ่าถิ่มพุ้น พุ้นจ้ะพี่น้อง พุ้น เห็นไหม เฒ่าหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าออกใหม่ก็หลายคือกันจ้ะ อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง ออกใหม่ก็หลาย เฒ่าแล้วก็หลายจ้ะ จ้ะพี่น้อง งามบ่ อุ้ย อุ้ย เกือบแม่นข่อยเหยียบนี่ นี่ เกือบแม่นข่อยนั่งเต็งเนาะนี่เนาะ <laughs> พี่น้องจ๋า นี่ดอกหนึ่งอีก นั่น เอ๊ะ ยุมนี่แม่จ้า เกือบมันข่อยเหยียบเนาะนี่ เห็นบ่ เออ มันข่อยเหยียบ สิเอาเมือจังใดเนาะพี่น้องจ๋า ข้อยว่าสิตัดสินใจย่างหนีจากป่านี่ ข้อยก็ตัดสินใจบ่ได้ เอ้ย ไป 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 จ้าพี่น้อง ข้อยกลับแคมป์ก่อน หมานอยู่ หมานขนาด หมานคักหมานแน่ หิ้วตาเห็ดหนัก โอ้ย ฝนก็มา ฝนมาพอดีจ้าพี่น้อง เสื้อข้อยเริ่มเปียกละ ไป ไปเด้อจ้าพี่น้อง ฝนมาแล้วจ้า กลับก่อน หมาน หมานคักหมานแน่ ขอบคุณ บ๊ายบายจ้า เปียกแล้ว เปียกแล้วข้อย